พิซซ่านะครับเอกลักษณ์มันไม่ใช่เป็นแค่อาหารจานเดียวสำหรับเมืองที่นาโปลีนะจะเป็นวัฒนธรรมของเขาเป็นความภาคภูมิใจของเขามากกว่านะครับ ร้าน Peppina ก่อตั้งโดยคุณเปาโลวิตาเลตตี้นะครับเป็นเชฟที่อยู่เมืองไทยมานานพอสมควรนะครับแล้วก็แกเป็นคนชอบทานพิซซ่าในช่วง หกเจ็ด ปีที่แล้วในเมืองไทยก็ยังไม่มีร้านพิซซ่าที่อร่อยถูกใจแกเลยคิดว่าเออทำไมฉันไม่เปิดร้านพิซซ่าเอง ชื่อร้านนี้เป็นเป็นชื่อของคุณยายของคุณเปาโลครับชื่อแกเต็มๆก็จูเซปปีน่านะครับแต่ชื่อเล่นก็เป็น Peppina ก็ง่ายต่อการจำของคนไทยด้วย พิซซ่านาโปลิตาน่ามันคืออะไรครับคือนาโปลีเป็นเมืองที่พูดได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของพิซซ่านะครับก็จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นคือแป้ง dough ที่เขาหมักไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะมีความนุ่มความเบารู้สึกทานได้ตลอดอย่างเงี้ยครับส่วนผสมของ dough ก็จะมีแค่น้ำเกลือยีสต์แล้วก็แป้งสี่ตัวแค่นั้นนะครับ ไฮไลท์ก็เป็นร้านที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคนนะครับเป็นร้านที่แบบสามารถเฮฮาสังสรรค์ได้เหมาะกับมากันหลายๆคนแชร์อาหารนะครับผมว่าสนุกอะ แล้วก็อย่างก็อาหารเราใช้วัตถุดิบที่ดีอย่างเช่นแป้งซอสมะเขือเทศชีสเราก็ import จากอิตาลีโดยตรงเลยครับ ที่ทำกับ Flying Goose อย่างแรกเลยก็จะมีพิซซ่า porchetta ก็จะเป็นหมูอบสไตล์โรมผสมกับซอสพริกไทยดำครับก็จะมีความหวานความเผ็ดเล็กน้อยของความพริกไทยดำอยู่ด้วยแล้วก็จะมี rocket แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสครับทานรวมกันแล้วก็รสชาติก็จะออกมาดีมากเลยครับ จานที่สองจะเป็น meatball ครับ meatball จะเป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับเป็นเนื้อผสมหมูเป็นคลาสสิกอิตาเลียนเลยแล้วก็จะใส่ซอส Blackout นะครับเพิ่มรสชาติความเผ็ดไปในตัวของ meatball ครับรสชาติก็จะกลมกล่อมมากเลยออกเผ็ดๆจานที่สามจะเป็น potato croquette นะครับ croquette จะเป็นมันฝรั่งทอดเป็น appetizer ทานเล่นของคนอิตาลีครับเราก็จะโรยด้วยซอส original นะครับผสมกับพาร์เมซานชีสกลมกล่อมหวานๆนะมันๆนะครับ จานสุดท้ายจะเป็นตัวพาสต้า penne alla vodka นะครับรสชาติคือเหล้าขาวง่ายๆแต่จะไม่มีรสชาติของความเป็นแอลกอฮอล์คือเราอยากได้แค่กลิ่นในตัวซอสเราจะผสมตัว Blackout ไปด้วยนะครับ ผมคิดว่า Flying Goose เป็นซอสที่เข้าถึงคนไทยได้ง่ายเป็นซอสที่เราสามารถผสมผสานกับอาหารทุกชนิดให้มีรสชาติออกมาได้ดีแค่เราเลือกรสชาติที่ถูกรสแค่นั้นเองครับ การที่ได้ทำสิ่ง ที่เราได้ร่ำเรียนมานะครับผมโตที่อิตาลีมาก่อนแล้วผมก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมของอาหารอิตาลีพิซซ่าอิตาลีที่เราเราได้เรียนรู้มาแล้วเราได้นำเสนอความภาคภูมิใจให้กับคนไทยได้ลองเอ่อทานได้สัมผัสรสชาติที่แท้จริงนะครับมันเป็นเป็นความภาคภูมิใจ ครับ